สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะ เด็กๆก็มาพบกับครูแนทอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเด็กๆค่ะครูแนทมาสอนเด็กๆในวิชาบูรณาการค่ะ วันนี้นะคะเราเรียนในหน่วยของบุคคลในครอบครัวค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องครอบครัวนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆค่ะครูแนทมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะครูแนทมีแขกรับเชิญมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขยับเข้ามาใกล้ๆเลยนะคะ แล้วมาฟังนิทานไปกับคุณแม่น้องเอตังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แม่มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ แต่เอ๊ะเด็กๆรู้จักกุ๋งกิ่งหรือเปล่าเอ่ย กุ๋งกิ่งมีน้องแล้วนะคะ วันนี้แม่จะมาเล่านิทานเรื่องกุ๋งกิ่งรักน้อง พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ กุ๋งกิ่งมีน้องแล้วจ้ะ ชื่อน้องต้นกล้าเป็นเด็กผู้ชาย ครอบครัวช่วยกันดูแล กุ๋งกิ่งยิ้มแต้ได้เป็นพี่ใหญ่ แต่น้องชอบร้องเสียงดัง โอ๊ยหนวกหูจังไม่ไหวไม่ไหว พ่อแม่ดูแลแต่น้อง กุ๋งกิ่งเฝ้ามอง เศร้าสร้อยน้อยใจ พ่อกอดกุ๋งกิ่งแล้วบอกว่า มานี่สิจ๊ะ มาดูใกล้ๆ พ่ออาบน้ำให้น้องเสร็จละ หนูอยากจะช่วยเช็ดตัวน้องไหม กุ๋งกิ่งรับคำพยักหน้า เดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวผืนใหม่ ช่วยเช็ดตัวน้องทั้งแขนและขา แล้วหยิบผ้าอ้อมเอามาส่งให้ กุ๋งกิ่งเปิดดูในลิ้นชัก เลือกชุดน่ารักมาให้น้องใส่ น้องแต่งตัวเสร็จอารมณ์ดี คงชอบชุดที่กุ๋งกิ่งเลือกให้ น้องชายยิ้มแย้มมองหน้า เอามือเอื้อมมาจับนิ้วกุ๋งกิ่งไว้ กุ๋งกิ่งจุ๊บน้องด้วยความรัก น้องหัวเราะเอิ๊กอัก ร่าเริงสดใส แม่บอกน้องยังเล็กอ้อแอ้ ร้องไห้งอแง ช่วยตัวเองไม่ได้ ต้องดูแลใกล้ชิดแบบนี้ ดีจังที่มีกุ๋งกิ่งช่วยอยู่ใกล้ๆ แม่อุ้มน้องกินนมแม่ กุ๋งกิ่งดูแลคอยอยู่ชิดใกล้ น้องน้อยตัวนุ่มหอมจัง กุ๋งกิ่งระวังไม่จับน้องแรงไป พ่อกอด กุ๋งกิ่งลูกรัก หนูน่ารักมากช่างมีน้ำใจ แม่กอด กุ๋งกิ่งลูกจ๋าขอบคุณนะจ๊ะช่วยดูแลน้องได้ น้องร้องงอแงบางครั้ง กุ๋งกิ่งไม่รำคาญเพราะเริ่มเข้าใจ โอ๋โอ๋พี่อยู่นี่แล้วจ้ะ ไม่เป็นไรนะพี่จะอยู่ใกล้ๆ หนูรักน้องของหนูจัง กุ๋งกิ่งยิ้มกว้าง หอมน้องจุ๊บใหญ่ ครอบครัวกลมเกลียวผูกพัน ทุกคนรักกันเข้าใจใส่ใจ เด็กๆ คะ ถ้าเรามีพี่น้องเราต้องรักกันนะคะ นิทานในวันนี้ก็จบไปแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย ไว้โอกาสหน้าแม่จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับรายการเขาคือใครหนอกันอีกแล้วนะคะ ในทุกๆวันจันทร์แบบนี้ค่ะ วันนี้ค่ะเรามีผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านนะคะสองคนค่ะ เริ่มกันเลยที่คนแรกนะคะน้องส้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
และน้องติ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปริศนาเขาคือใครกันหนอในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลที่อยู่ในครอบครัวค่ะ กติกาของเราก็คือผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านจะต้องฟังคำสั่งจากพี่หนูอ้อยเหมือนเดิมนะคะ พี่หนูอ้อยจะให้สัญญาณในการกดปุ่มนะคะ น้องคนไหนที่กดได้ก่อนจะได้รับเลือกให้เป็นผู้ที่ตอบก่อนนะคะ ถ้าคนไหนตอบถูกเสียงกริ่งสัญญาณถูกต้องจะดังขึ้น แต่ถ้าตอบผิดเสียงกริ่งสัญญาณตอบผิดก็จะดังขึ้น ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านนะคะ น้องส้ม น้องติ๊กพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กๆที่บ้านพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าแข่งขันของเราด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ภาพที่หนึ่งเขาคือใครหนอนะคะ ยกมือค่ะ เตรียมพร้อมนะคะหนึ่งสองกดค่ะ น้องส้มได้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ภาพนี้ค่ะ
ตาค่ะ
อะไรนะคะ
คุณตาค่ะ
คุณตา คุณตาถูกต้องไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคุณตาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ น้องส้มได้1คะแนนนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูภาพที่สองกันนะคะ ภาพนั้นก็คือ ภาพนี้ค่ะ เตรียมพร้อมกดนะคะหนึ่งสองกดค่ะน้องติ๊กเป็นผู้กดได้นะคะ น้องติ๊กคะภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย
ภาพคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ คุณแม่ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ รอบนี้นะคะ น้องติ๊กได้1คะแนน ตอนนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันของเรา น้องมะส้มมี1คะแนน น้องติ๊กมี1คะแนน เรามาดูกันต่อที่ภาพที่3นะคะ ซึ่งภาพนั้นก็คือภาพนี้ค่ะ น้องติ๊กและน้องมะส้มพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
1 2กดค่ะ รอบนี้น้องส้มกดได้นะคะ ภาพนี้ก็คือภาพ
คุณยายค่ะ
ภาพอะไรนะคะ
คุณยายค่ะ
คุณยาย ถูกต้องค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องมะส้มของเรามีคะแนนนำอยู่2 คะแนนค่ะ
2 คะแนน
เรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ เตรียมกดนะคะ1 2กดค่ะ น้องติ๊กนะคะเป็นผู้กดได้แต่เป็นผู้ได้ตอบภาพนี้ค่ะ น้องติ๊กตอบว่า
ลูกค่ะ
ลูก
ลูกหรือว่าตัวเราก็ได้ค่ะ
ลูกนะคะ หรือว่าตัวเรานั่นเองเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ ตอนนี้นะคะ ทั้งน้องติ๊กและน้องส้มมีคะแนนนำอยู่เท่ากัน ท่านละ2คะแนนนะคะ เราจะมาตัดสินที่ภาพสุดท้ายด้วยภาพนี้ค่ะ ภาพมาแล้วนะคะ น้องติ๊กและน้องส้มเตรียมพร้อมนะคะ ยกมือขึ้นมา จับหูค่ะ โอเคนะคะ1 2กดค่ะ น้องมะส้มกดได้นะคะสำหรับภาพตัดสินของเราภาพนี้ น้องมะส้มได้สิทธิ์ตอบว่า
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อ คุณพ่อเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ น้องมะส้มตอนนี้มีคะแนนอยู่ทั้งหมด
3 คะแนน
3 คะแนน น้องติ๊กมีคะแนนอยู่ทั้งหมด2คะแนนสำหรับเกมนี้ในวันนี้นะคะ น้องมะส้มเป็นผู้ชนะไปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวติดต่อรับของรางวัลหลังเลิกรายการนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ภาพปริศนาที่พี่หนูอ้อยนำมาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ มีอยู่ทั้งหมด5ภาพนั่นก็คือ คุณตาหรือว่าคุณปู่นั่นเอง คุณแม่นะคะ คุณยายหรือว่าคุณย่า แล้วก็ตัวของเด็กๆเองนะคะ มีทั้งผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชาย และสุดท้ายก็คือคุณพ่อนั่นเอง เด็กๆอย่าลืมนะคะ ดูแลคนในครอบครัวของเรารักและบอกรักกันทุกๆวันนะคะ แล้วเรากลับมาพบรายการของเรากันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เด็กๆคะตอนนี้นะคะเราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันแล้วค่ะให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็เปิดไปที่หน้า36เลยค่ะ เด็กๆขาเมื่อเด็กๆนะคะ เปิดมาที่หน้า 36 นะคะ เด็กๆก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาดูที่โจทย์กันก่อนค่ะ จงโยงเส้นสมาชิกในครอบครัว จงโยงเส้นสมาชิกในครอบครัว เด็กๆมาดูที่รูปภาพก่อนนะคะ รูปภาพตรงกลางนี้นะคะ อ่านว่าครอบครัวค่ะ เด็กๆก็จะเห็นนะคะ สมาชิกในครอบครัวอยู่ในวงกลมนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ เรามาดูรูปภาพที่เขาให้มากันนะคะ รูปแรกนะคะ คุณปู่ค่ะ ต่อไปนะคะ พี่ชาย พ่อ ย่า น้องสาว และก็แม่ค่ะ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะโยงเส้นไปพร้อมๆกันนะคะ คุณครูถามว่า คุณปู่เป็นสมาชิกในครอบครัวไหมคะเด็กๆคะใช่แล้วค่ะ คุณปู่เป็นสมาชิกในครอบครัวค่ะ ให้เด็กๆใช้ดินสอลากเส้นคุณปู่มาที่ครอบครัวเลยค่ะ ต่อไปนะคะ พี่ชายค่ะ พี่ชายเป็นสมาชิกในครอบครัวไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ให้โยงเส้นพี่ชายมาที่ครอบครัวเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณพ่อ คุณพ่อเป็นสมาชิกในครอบครัวไหมคะเด็กๆคะใช่แล้วค่ะ โยงเส้นคุณพ่อมาที่ครอบครัวเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆค่ะ เรามาดูกันที่ฝั่งนี้กันค่ะ ต่อไปนะคะ รูปข้างบนเลยค่ะ เป็นรูปของคุณย่าค่ะ ย่าเป็นสมาชิกในครอบครัวไหมคะ เก่งมากค่ะ ให้เด็กๆโยงเส้นคุณย่าไปที่รูปภาพครอบครัวเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูตรงนี้ค่ะ น้องสาว น้องสาวเป็นสมาชิกในครอบครัวไหมคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆโยงเส้นไปหาครอบครัวเลยค่ะ ต่อไปนะคะ รูปสุดท้ายเป็นคุณแม่ค่ะ คุณแม่เป็นสมาชิกในครอบครัวไหมคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆโยงเส้นไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆขา เด็กๆขา เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆต้องให้พ่อครูแม่ครูนะคะ ช่วยประเมินแผนการจัดประสบการณ์ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมส่งครูในอัลบั้มนะคะ จบไปแล้วนะคะเด็กๆขากับแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆขาวันนี้นะคะเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว บุคคลในครอบครัว มีใครบ้างคะเด็กๆขาเก่งมากค่ะมีคุณพ่อ มีคุณแม่ มีพี่ชาย มีน้องสาว มีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย มีเยอะแยะไปหมดนะคะ ทุกๆท่านนั่นก็คือบุคคลในครอบครัวของเราค่ะ เด็กๆขาเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนที่บ้านกับพ่อครูแม่ครูด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมประเมินแผนการจัดประสบการณ์นะคะ ส่งมาให้คุณแนทด้วยนะคะ ครูแนทต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้สอนเด็กๆเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ที่ไม่ได้สอนเด็กๆ ไม่ได้อยู่กับเด็กๆเหมือนวันวานที่เราเคยเรียนกันนะคะ คุณแนทนะคะก็ต้องขอขอบคุณพ่อครูและแม่ครูนะคะ ที่ทำหน้าที่แทนครูแนทดูแลเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วคุณแนทนะคะก็ต้องชื่นชม ภูมิใจในเด็กๆมากๆเลยนะคะ ที่เด็กๆนะคะ เป็นเด็กดีของพ่อครูแม่ครูที่ตั้งใจเรียนออนไลน์และส่งงานครูแนทอย่างสม่ำเสมอค่ะ วันนี้นะคะครูแนทก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วคราวหน้านะคะ เรามาพบกันในคลิปอื่นๆอีกนะคะ วันนี้ครูแนทไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ